ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี จากทุกหนทุกแห่งนะครับ
โอเคผมพบกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาอยู่ใน map Demonfall อีกแล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้ เราจะมาสอนวิธีการอัพ rank กันนะครับผม rank ใน Demonfall นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ตรงนี้เลยนะกลางหน้าจอเลยโอเคนะครับผม rank ก็จะประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ก็วิธีการเลื่อน rank นะครับผมก็คือกดไปที่คำว่า rank ตรงนี้เลยนะครับผมตรงกลางซ้าย กลางแล้วกด rank แล้วรอ teleport สักครู่นะครับ วันนี้เราจะมาอยู่ในหน้าต่างนี้ใช่ไหมครับผม เราจะมี invite to 22 กับ quick 11 นะครับผมเราก็กด quick 11 ไว้นะครับผม อันนี้คือการเลื่อน rank ของ Demonfall นะครับ ก็จะแบบอันนี้คือ top rank top player นะครับผมที่แบบ rank สูงนะครับจะประมาณนี้ นี่เราก็กด quick rank ไว้นะผม การที่จะเลื่อน rank ได้เนี่ยต้องเอาชนะครับผม เอาชนะนะครับผมจะไม่ฟังไม่ผิดครับต้องเอาชนะนะครับผม ต้องชนะแมตช์ให้ได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ชนะแมตช์ไปเรื่อยๆเนาะ ลองแบบเอาชนะแมตช์ไปเรื่อยๆ นู่นนี่นั่นนะครับผมแบบยิ่งเอาชนะเยอะๆก็จะยิ่งเลื่อน rank นะครับผม ก็นี่ waiting for player นะครับผมรอฝั่งนู้นมาครับฝั่งนู้นมาแล้วนะครับผม แมตช์จะเริ่ม3 2 1นะครับ ซึ่งผมถามว่าผมเคยชนะสักตาไหมไม่เคยครับ ไม่เคยชนะสักตาเลยนะครับ มันยากมากเลยนะครับที่จะสู้กับคนพวกนี้นะครับ ตรงนี้ครับดุร้ายมากครับผมตอนนี้ดุร้ายมากครับหลบได้โดดเกือบไป เราจับทางได้นะครับผมจับทางแล้วฮึบโอ้ไม่ได้ครับแย่ละ แย่แล้วครับผม รู้สึกว่านี่จะเป็น ปานเพลิงใช่ไหม ฮึบ มีกระปืนด้วยครับผมแย่ละ โอเคครับผมติด burn ด้วยนะครับเราต้องระวังนิดนึงนะครับผม เรื่องการเข้าโจมตีโอ้โห โอ้โหแรงโคตรนะครับ ไม่ลุกเลย นะครับผมยาวๆครับผมขโมยยาวๆครับ แล้วต้องเลยสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำนะครับผมในการที่จะชนะได้นะครับผมคือเราต้องมี Dash Master นะครับผม แต่ผมไม่มี Dash Master เว้ยประเด็นคืออย่างนี้เว้ย ประเด็นคือผมไม่มี Dash Master ไง ผมโอ้ยผมต้องเน้นแบบโอ้โหเรียบร้อยครับแพ้ครับผม คือว่าเราต้องแบบเน้น Dash Master มากเลยนะครับในการ PVP ครั้งนี้นะครับผมเราแพ้แล้วนะครับ คือเราแพ้แล้วนะครับผมคือเราต้องใช้ Dash Master นะครับผมใช้อะไรเยอะแยะเลยนะครับผม คือผมแบบแพ้ <laughs> อย่างเงี้ยครับคือ มันยากมากเลยนะผมที่จะแบบสู้กับคนพวกนี้นะครับเพราะว่า ผมไม่ได้อัพ Dash Master ไงผมเลยแพ้ไงก็คือผมมี Dash Master ก็สามารถหลบ skill ได้อยู่หรอก ก็คือว่าวิธีการเล่น rank ก็จะมีประมาณนี้นะคือเล่น rank ไปเรื่อยๆนะครับเล่นเรื่อยๆเลยแล้วลืมบอกไปว่าถ้าเราเล่น rank เสร็จแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็น bug หรืออะไรนะครับคือพอเราเข้าเกมไปแล้วเนี่ย รู้สึกว่าเลือดมันจะ เลือดมันยังไงอะเลือดมันจะลดนะครับดูครับ เลือดมันจะลดไม่รู้เป็น bug หรือว่าเป็นที่ผมนะครับผมก็คือเลือดมันลดนะครับเวลากลับมาเล่นใหม่อีกทีนึงนะครับ ลดเยอะมากเลยนะครับผมเหลือคือแบบเลือดหายเลยครับ ก็คือจะเป็นประมาณนี้นะคือเลือดมันลดเยอะมากๆเลยนะครับผมเวลา PVP เสร็จแล้วอ่ะเนาะ นะครับผมก็วิธีการเล่น rank ก็มีประมาณนี้ครับเล่น rank ไว้เรื่อยนะครับผมจนแบบขึ้นอันดับไม่ได้ขึ้นอันดับหมายถึงว่าตามกำหนดนะครับผมมันกำหนดได้เท่าไหร่ก็ต้องทำเท่านั้นนะครับอยากได้ถึง rank ไหนก็เล่นไปเรื่อยๆครับผม PVP ครับเรื่อยๆครับยาวๆครับ ซึ่งแต่ละคนบอกเลยว่าเก่งมากนะผมเห็นอยู่ rank Mizunoto เท่ากันเนี่ยเก่งมากเลยนะครับ เขารู้วิธีการเล่นไง ผมก็มีอัพแค่ skill แบบพวกแบบเนี้ย พวกแบบพวกแบบปีพวกอะไรพวกดาบอะไรเงี้ย แต่เขาอัพพวกแบบ body พวกสาย dash อะไรเงี้ยพวกแบบผิวอ่ะแต่ผมไม่ได้อัพผิวไง ประมาณนี้ครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็อยากให้สอนอะไรก็บอกนะครับผมสอนเล่น rank นี้สอนแล้วนะครับคือสอนอัพ rank ของ Mizunoto ไปอย่างอื่นนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ see you again next time เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับเจอกัน